เนาะครับ น่าจะพร้อมกันแล้วเนาะ เดี๋ยวท่านใดยังไม่ได้โหลดก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเข้ามาเรียนก่อน เอาครับ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับวันที่สองนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องโปรแกรมแผนที่แม่บทนะครับ ซึ่งเป็นแผนที่ต้นทางที่เราจะนำไปประกอบการจัดทำ ทะเบียนทรัพย์สินนะครับ เราเข้ามาดูตำแหน่งที่ตั้งก่อนนะครับว่าแผนที่แม่บทมันมีส่วนไหนที่เกี่ยวข้องมั่งนะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะเริ่มดูก่อนตัวหน้าเดสก์ท็อปนะครับท่านจะเห็นเนาะ ชื่อ Ltax Gis สองจุดสอง ของท่านที่ติดตั้งแล้วก็จะมีเมนูนี้ขึ้นมานะครับ ตัวแผนที่ตัวเดิมจะเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นตัวนี้ตัวสีเหลืองๆนี่ครับ ตัวสีเหลืองๆนี่จะเป็นตัว สองจุดหนึ่ง มันใช้งานคู่กันได้ครับ เพียงแต่ว่าตัว สองจุดหนึ่ง จะต้องทำงานควบคู่กับ Ltax สามพัน ตัวเก่าตัว สามจุดหนึ่ง ครับ ส่วน Ltax สอง สองจุดสอง นะครับ Ltax สองจุดสอง เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ตัวนี้จะเป็นลักษณะการใช้งานไม่ผูกกับ แอล สี่ ก็คือเราติดตั้งเฉพาะตัวมันได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับมีเพื่อนยังเข้าห้องไม่ได้เลยอยู่ตรงไหนนะ เสียงชัดไหมครับหรือว่ากระตุกไหม
ชัดค่ะ
ครับ ตอนที่เลือกดาวน์โหลดมานะครับปลั๊กอินตัวเมื่อกี้นะครับให้ท่านกด save file ครับเลือกเลือก save file พอมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมา ให้ท่านกดเลือก save save file นะครับ บันทึกบันทึกไฟล์ลงเครื่องไว้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวส่งลิงก์ให้เพื่อนก่อนเพราะว่าคนหนึ่งยังเข้าไม่ได้ คือรหัสห้องมันจะเปลี่ยนใหม่นะครับ มันก็เลยเลยบางคนก็เข้าไม่ได้ชื่อห้องมันก็จะเปลี่ยนด้วย เพราะว่าซูมเขาจะเราใช้เวอร์ชันฟรีครับทีนี้มาต่อนะครับจาก สองจุดสอง ซึ่งตัวเขียวๆนี่ครับ เราไปที่โฟลเดอร์ This พี ซี ถ้าเป็น Windows สิบ นะครับ ก็คือ My My Computer เดิมนั่นแหละครับ เปิด Drive C ขึ้นมาครับ แล้วเข้าไปที่ตัวท่านจะเห็นว่ามันจะมี Ltax Gis กับ Ltax Gis สอง นะครับ Ltax Gis สอง จะเป็นตัวโปรแกรมของ Ltax Gis ตัวสีเขียวครับ ทีนี้ตัว Ltax Gis ธรรมดาก็จะเป็นตัว สองจุดหนึ่ง เก่าตัวเหลือง ตรงนี้พอติดตั้งแล้วเราไม่ต้องไปไปสนใจอะไรมัน แต่ที่เราจะต้องสนใจคือในโฟลเดอร์ user ของท่านนะครับ เปิดตามนะครับ ผมจะพยายามช้าๆนะเปิดโฟลเดอร์ user พอเปิดเข้ามาถึงหน้านี้ของแต่ละท่านจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าขึ้นอยู่กับชื่อคอมพิวเตอร์ของท่านที่ติดตั้งแต่ตอนติดตั้งนะครับ ตัว Public นี่คือตัวสาธารณะเราไม่ต้องไปสนใจมันไปที่ชื่อคอมพิวเตอร์ของตนเองนะครับเปิดเข้าไปครับ ท่านจะเห็นโฟลเดอร์
User
ที่ชื่อ .qgis สอง นะทันไหม
dot
ของท่านใดไม่ทัน
คิว จี เอส
อบอกด้วยนะครับท่านใดไม่ทันเนาะทันไหมเดี๋ยวนะเอ่อท่านใดยังเข้าไม่ได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมวางลิงก์ใหม่อีกทีเพราะว่าหลายๆคนยังบอกว่าเข้าไม่ได้ อ้าวทีนี้มาต่อครับ ท่านเปิดไปที่โฟลเดอร์ .qgis สอง ครับผมเปิดเข้ามา แล้วท่านจะเห็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Python นะครับ เปิดเข้าไปอีกครั้งครับในโฟลเดอร์ Python ตรงนี้หลายๆท่านถ้ายังไม่เคยติดตั้งปลั๊กอินโปรแกรมจะเห็นแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าของท่านใดที่เห็นโฟลเดอร์แค่โฟลเดอร์เดียวนะครับ ให้ท่านสร้างโฟลเดอร์ชื่อปลั๊กอิน ขึ้นมานะครับ สร้างโฟลเดอร์เสร็จแล้วเปิดเข้าไปครับ ตรงนี้จะเป็นการเก็บปลั๊กอินหรือส่วนเสริมของโปรแกรมใน Ltax สี่ นะครับ เอ้ย Ltax สองจุดสอง จี เอส สองจุดสอง ตัวทีครับ ตัวจำเป็นที่เกี่ยวกับการทำแผนที่ของเรานะครับ ตอนนี้ก็จะมีหนึ่ง ปลั๊กอินที่ชื่อ Cat Digitize สอง Ltax Gis ครับ สาม Ltax Gis สอง ให้ท่านไปก๊อป ปลั๊กอินตัวที่ท่าน โหลดมาเมื่อกี้นะครับ เอาที่ตามชื่อของของโฟลเดอร์ของปลั๊กอินมาเลยครับ ตัวชื่อว่าตามสามตัวนี้ครับ Cat Digitize Ltax Gis Ltax Gis สอง ตอนนี้ท่านอย่าเพิ่งเปิดโปรแกรมแผนที่แม่บทขึ้นมานะครับ เพราะว่าถ้าเปิดขึ้นแล้วท่านจะไม่สามารถวางได้ ก็เสร็จแล้วก็วางลงทับไปเลย ของท่านใดยังวางไม่ได้ครับ เดี๋ยวให้เวลาทุกคนสักสามนาทีนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ คุณสุวรรณเข้ามาแล้ว ที่ที่ให้โหลดนั้นคืออะไรคะ อันนั้นอะได้ยินไหมเอ่ย
อ๋อสวัสดีครับตัวโปรแกรมที่ให้โหลดมานะครับ plugin ก็จะเป็นส่วนเสริมสำหรับการใช้งานในการแก้ไขข้อมูล การส่งข้อมูลเข้า Ltax C นะครับ plugin เอามาวางตรงนี้ตรงตามหน้าจอเลยครับ Copy แล้วเอามาวางตามชื่อทับไปเลยกับตัวเดิมนะครับ
นั่น
ตอนนี้ทุกท่านน่าจะวางเสร็จแล้วเนาะหลังจากเสร็จแล้วท่านก็ปิดออกเลยครับ พอหลังจากนั้นท่านก็เปิด Ltax Gis สองจุดสอง ของท่านขึ้นมานะครับ
อันนี้มันชุนได้ไม่จะ
ช่วงระหว่างโปรแกรมมันโหลดขึ้นมันจะช้านิดนึงนะครับเพราะบางท่านอาจจะมีปลั๊กอินที่มัน error อยู่ เดี๋ยวค่อยตามกลับแก้ไขกันเอาตอนนี้รอให้เปิดโปรแกรม Ltax ขึ้นมาให้ได้ ไอ จี เอส ขึ้นมาให้ได้ก่อนนะครับ พอเปิดเข้ามาถึงหน้าที่จะเข้าโปรเจกต์นะครับท่านจะเห็นว่าขึ้นมามีหลายๆตัวของท่าน ให้ท่านเลือกเอาแผนที่ตัวที่ของท่านนะครับ เข้าไปเลยนะครับเปิดเปิดเข้าไปเลย
อันนี้เป็น Ltax ตัวเก่าปะคะ
ก็ตามที่ของเราเราเลือกตัวที่ล่าสุดของเรานะครับ
ไม่ใช่หมายถึงตัวเวอร์ชันเก่าปะคะ
ตัวใหม่ครับตัว
จีดอะ
สองจุดสอง ครับ
น่าจะสองสองจุดสอง
ตัวเขียวนะครับตัวสีเขียว
อ๋อ
ตอนนี้คือเราจะไม่พูดถึงตัว สองจุดหนึ่ง เลยนะครับตัวเหลืองเราเราจะไม่พูดถึงเราจะพูดถึงตัว สองจุดสอง อย่างเดียวนะ
สองจุดสองเนาะ
ช่วงแรกนะครับเพราะว่าของ Zoom จะตัดช่วงแรกนะครับเดี๋ยวท่านลองเข้ามาเข้าแม่บทของท่านให้ได้ก่อนนะครับ การโหลดโปรแกรมโหลดโปรเจกต์ของท่านแต่ละท่านนะจะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับ
เปิดได้ไม่เป็นไร ไม่ไม่ดูเสียง
ข้อมูลที่ท่าน
หนูปิด speaker ไว้แล้ว
ในฐานข้อมูลของท่านนะครับว่ามีข้อมูลอะไรมากมายเยอะแยะขนาดไหน layer แต่ละ layer มากขนาดไหน มีการ โชว์ข้อมูล หรือการเชื่อมโยงข้อมูลเยอะ ก็ทำให้โปรแกรมโหลดช้าขึ้นนะครับ ซึ่งบางครั้ง การเปิดชั้นข้อมูลอาจจะเกิดปัญหา error หรือที่เรียกว่า cat dump นะครับที่หลายๆท่านเจอแล้วโปรแกรมเข้าไม่ได้ก็ปิดตัวเองเด้งตัวเองออกนะครับ ตัวนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาหาสาเหตุกันเพราะว่าการใช้งานโปรแกรม คิว จี เอส ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรีนะครับณวันนี้โปรแกรมมันพัฒนาเข้าไปไกลแล้ว บางตัว plugin มันไม่ support กับตัวเดิมกับตัวใหม่ มันก็เลยมีปัญหากันนะครับ ทำให้โปรแกรมมัน error ทีนี้ ท่านลองตรวจดูสอบดูนะครับว่าข้อมูลที่ท่านเรียกขึ้นมาเน่ะเป็นข้อมูลปัจจุบันของท่านหรือยังหรือเป็นข้อมูลที่ ที่ ยังไม่ ยังไม่ได้ปรับปรุงหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ยังไงก็ขอให้เข้าชั้นข้อมูลรูปแปลงที่ดินให้ได้ก่อนนะครับ วันไหนไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเรียกขึ้นมาก็ได้ เดี๋ยวค่อยๆนั่นทีละอย่างเอา
ข้อมูลอันเก่าตั้ง <laughs> ที่ดินไม่เห็นส่งให้เราเลย
<laughs>
ขอไปก็ไม่ให้
มาตราสิบทำหนังสือไปครับ เพราะปกติเขาจะให้แจ้งเมลแล้วก็ส่งผ่านเมลนะครับ
ใช่ ใช่พอเข้าแล้วมันไม่มีอ่ะของสีคิ้วไม่ให้ใครเลยไม่เข้าใจเหมือนกันที่ดินอ่ะ
ก็ทำหนังสืออ้างพรบไปเลยครับ
ที่ของที่ของสินก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ
งั้นก็ต้องให้ทาง คณะกรรมการภาษีจังหวัดนะครับประสานให้หรือไม่ให้ท้องถิ่นประสานดูนะครับ
อืม
หรือไม่ก็ลอง
เพราะเพราะเห็นว่าปกติจะส่งให้ทุกวันที่สิบห้าของเดือน
ใช่ครับไม่งั้นก็ลองคุยกับทางอำเภอเพราะฝั่งผมนี่ผมเคยคุยกับทางอำเภอ ซึ่งทางอำเภอก็ประสานมาให้ว่า ขอเมลแล้วก็ทำหนังสือไปให้เขาส่งผ่านเมลมาให้นะครับ
อืม
ไปคุยส่วนไหนของอำเภออะค่ะพี่สิน
ค่ะ
อ้าวจริงๆก็ประสานงานกับท้องถิ่นอำเภอนะครับหรือไม่ก็
ที่
อ๋อท้องถิ่นอำเภอ
รวมกลุ่มกันเลยครับในกลุ่มของแต่ละแต่ละอำเภอของท่านนะครับ
อืมถ้าไปที่ดิน
อ๋อ
ให้น่ะ เออไป เดี๋ยวต้องผ่านนายอำเภอ
ใช่ครับ ทีนี้เนาะหลังจากที่ท่านเข้ามาถึงตรงนี้แล้ววันนี้เราจะเริ่มมาดูทีละเมนูของโปรแกรมกัน แต่อีกสักหน่อยโปรแกรมมันจะตัดแต่แต่เราก็คุยกันเบื้องต้นก่อนมันจะเหลืออีกประมาณห้านาทีนะครับ เบื้องต้นที่เราจำเป็นจะต้องรู้นะครับ การบันทึกข้อมูลอ่าครับ การบันทึกข้อมูล ตรงส่วนการบันทึกข้อมูลเนาะ มันจะมีสองส่วนนะครับ คือส่วนข้างบนจะเป็นการบันทึกโครงการทั้งหมด ที่เป็นรูปแผ่นดิสนะครับ ตอนนี้ท่านน่าจะเห็นนะ ตรงเมาส์ชี้ด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ที่เป็น ที่เห็นเทาๆตอนนี้คือเรายังไม่ทันมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไข มันก็เลยยังไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมา แต่ถ้ามันมีการแก้ไขของข้อมูลแต่ละชั้น มันจะมี รูปแผ่นดิสโชว์ขึ้นมาและรูปดินสอเล็กๆแดงๆอยู่ข้างๆ ตรงนี้เราจะต้องบันทึกก่อน ปิดโปรแกรมหรือจริงๆควรจะบันทึก ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลง เริ่มตั้งแต่บันทึกชั้นชั้นข้อมูลการเปลี่ยนแปลงชั้นข้อมูลอยู่ตรงนี้
อันนี้มันเป็นสีเทาหมด
แล้ว สีเทาคือยังไม่ได้แก้ไขครับอ่า แต่ถ้ามันมีการแก้ไข
อ๋อค่ะ อืม
มีการแก้ไขข้อมูลอย่างเงี้ยครับมันจะโผล่ขึ้นมาเห็นไหมครับ
อืม
ถ้าแก้ไขอย่างนี้เราจะต้องบันทึกตัวนี้ท่านเห็นไหมครับพอเอาเมาส์ชี้มันจะมีข้อความขึ้นว่าเป็น
ค่ะ
Save Layer Edit File นะครับ ตรงนี้เราก็ปิดบันทึกครั้งหนึ่ง แล้วก็ต้องบันทึก ทั้งหมดด้วย เป็นการบันทึกโปรแกรมภาพรวมทั้งหมด นะครับ อ่าทีนี้ ตัวต่อไปครับตัวต่อไป ที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับการแก้ไขนะครับเมนูการแก้ไข การแก้ไขตรงนี้มันจะมีทั้ง ตัวที่เราจำเป็นต้องรู้คือ undo และ redo นี่ ถ้ากรณีที่เรายังไม่บันทึกฐานไม่บันทึกโปรแกรมที่มันยังเป็นขึ้นดิสแผ่นดิสสีเหลือง สีแดงตรงนี้ขึ้นมาครับที่มีขีดสีแดงเนี่ย ถ้าเราทำผิดหรือเราคิดว่ามันไม่ถูก หรือมีการผิดพลาดกันไปเราก็สามารถ undo ย้อนกลับได้ แล้วก็กลับไปเริ่มต้นตัวส่วนที่ มันการแก้ไขก่อนหน้านั้นนะครับ สอง นะครับ การแสดงผลต่างๆของข้อมูลนะครับ ท่านจะเห็นเนาะ ตัวประจำประจำที่เราใช้ก็คือตัวมือ ตัวย่อขยาย ตัว identify feature นะครับ การวัดระยะ วัดระยะทาง วัดระยะพื้นที่ แล้วการเลือกใช้แถบเครื่องมือนะครับ ซึ่งการเรียกใช้แถบเครื่องมือตรงนี้ สามารถเรียกใช้ สองส่วนคือส่วนจากการแสดงผล กับ ส่วนที่อยู่ว่างๆด้านนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยครับ
การ
ถ้าด้านบนนี้เราคลิกขวา ท่านจะเห็นเนาะว่ามันจะมีสไลด์ยาวๆขึ้นมา ตรงนี้เราเปิดปิด ข้อมูลหรือ คำสั่งต่างๆที่จำเป็น ที่เราต้องการได้นะครับ มาต่อ ลำดับต่อไปก็คือชั้นข้อมูล เมนูชั้นข้อมูล ในส่วนของเมนูชั้นข้อมูลนี้ ครับก็จะมี การสร้างชั้นข้อมูล แต่ที่เราจะใช้ประจำก็คือการเพิ่มชั้นข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่เราจะเพิ่มเข้ามานะครับมันก็จะมี ลักษณะ หนึ่งข้อมูลที่เป็นเส้นก็คือเป็นรูปแปลงที่ดิน หรือเป็นเส้นถนนหรือเป็นรูปปิดรูปปิดต่างๆเป็นบ้านนะครับเขาเรียก vector layer นะครับรูป
เพิ่มข้อมูล
สร้าง การ raster layer raster layer ก็คือไฟล์รูปภาพ ไฟล์รูปภาพที่เราได้มาตั้งแต่ตอนสมัยที่เราทำแรกๆเป็นการสแกนข้อมูล จากระวางที่ได้จากกรมที่ดินนะครับ หรือภาพถ่ายดาวเทียม ที่เราเซฟออกมาจาก จากโปรแกรมอื่นหรือบางท่านอาจจะเป็นภาพโดรนอะไรพวกนี้นะครับมา แล้วอีกตัวหนึ่ง ที่เป็นตัวช่วยเสริมก็คือชั้นข้อมูล ดับเบิลยู เอ็ม เอส ดับเบิลยู เอ็ม เอส ก็เป็นชั้นข้อมูล web server web service อย่างพวกของข้อมูลกรมที่ดินเส้นแดงของกรมที่ดินนะครับ
อันข้อ